ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອดสวนชาแล้วเนาะทุกคน
ກໍສະບາຍດີທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິดตามรับชมช่องอามืออาข่าเนาะ มื้อนี้แม่นทางโรงเรียนเขาพานักศึกษาลาวมาเที่ยวเนาะทุกคน
นี่คนลาวหมดอันนี้นะ คนลาวประมาณสองร้อยกว่าคนเนาะ มื้อนี้โรงเรียนเขาพาไปเที่ยวสวนชาเนาะทุกคน โอ้ยยังย่างขึ้นภูพุ่นนะ นี่ของเวียดเขาเก็บอยู่ทุกคน โอ้งามงามทุกคน ไป เป็นแนวใดไปรับชมนำกันทุกคน
ສະບາຍດີປີໃໝ່ເດີ້ທຸກຄົນ ແລະກໍສົງການປີນີ້ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ແລະກໍຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານປະສົບຄວາມສຳເລັດທີ່ວຽກງານຂອງຕົວເອງເດີ້ ບັນຍາກາດເນາະທຸກຄົນ ເປັນແນວໃດກໍໄປຮັບຊົມນຳກັນເດີ້ທຸກຄົນ
Xin chào. Ở đây có quán bia không? Ôi rồi.
ບໍ່ມີດອກເບຍຢູ່ສວນຊານະ
ย่างไปนี่ก็ได้ครับไปสมัยย่างไปนี่นี่เก็บไป
ເຮົາຊິຍ່າງຂຶ້ນເມືອງນີ້ເນາະ ຂີ້ຄ້ານຂຶ້ນໄປທາງລົດນັ້ນນະ
Ladies and gentlemen.
ມຶງເວົ້າພາສາຫຍັງນີ້ ນີ້ທຸກຄົນເຮົາຂຶ້ນມາແຕ່ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ
นี่
ໂອ້ໂຄດເມື່ອຍເລີຍ ຊິຍ່າງເລາະໄປຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທາງຜູ້ຊົມເບິ່ງເດີ້ທຸກຄົນ ຈຸຜູ້ຍິງ ເຂົາ
สิจ้าบ่
ປ່ຽນເຄື່ອງຖ່າຍຮູບ ເນາະທຸກຄົນ
เอ้ย
เขาเซาสุกเผามุ้งเนาะทุกคนเซาสุกหนึ่งสามสิบพันโดงแหละประมาณนั้น แล้วก็ถ่ายรูป
เขาพูดได้จักปีแล้วเนาะอันนี้
น่าจะมีที่สาวปลายปีเนาะทุกคน เฮามาเรียนอยู่นี่เนาะเฮาบ่เคยมาจักเทื่อเลย ครั้งนี้แม่นครั้งแรกเนาะ ช่วงนี้เขาเก็บหมดแล้วทุกคน
นี่เด้อพี่น้อง
นี่
อยู่แขวงฟูเทาะเวียดจีเนาะทุกคน เมื่อกี้เฮาขี่รถมาก็บ่ไกลเนาะทุกคนชั่วโมงปลายติบ่ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยทุกคนเลย
มาเบิ่งวิวเด้อทุกคนแต่มันเสียดายอันท้องฟ้ามันบ่จักแจ้งปานใดเนาะทุกคน
งามสุดยอดเลย
Bán cho cháu có mười lăm thôi.
สุกซิก
Thái đấy.
สุกซิกหมูไก่บ่เตียงจิ
Một cái bảy nghìn lăm.
หิวข้าวทุกคน
Mấy con lấy mấy lon? Hả?
มึงเอา
ฮะ
บ่
บ่
Lấy mấy?
หมดหมดร้อนthôi.
Một lon thôi.
ถึงเนาะทุกคน
Cô hết rồi, cô chỉ có trà sữa thôi.
จิ
Hả?
จอยหมูไก่
Rồi.
ซื้อกินอันหนึ่งก่อน
Một cái thôi à chú?
วางวาง
Chín rồi, chín kỹ quá rồi. Ăn cái to to này nhá.
วางวาง
Hả?
เอาก่อนมา
Không.
ซื้อซูชิกินทุกคนจะกินข้าว อืม หมดแล้ว
mười lăm nghìn. mười lăm mười bốn.
ฮะ กินบ่
เท่าไหร่สุดห้าพันสิบห้า
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันดง รู้สึก กินนะ พักผ่อนทุกคน นี่ เอาจะเป้ เอาเบียร์มาจะได้โอ้ มาที่ปองหนึ่ง
เขาซื้อเบียร์มาแต่ญี่ปุ่นเนาะ
เท่าไหร่พังเท่าไหร่ สิบห้าพัน
ขายแพง ปกติขายสิบห้าขายสิบห้าเนาะ
สามพันบ่ขาย <laughs> ก็บอกหนึ่งสามพัน
เฮ้ยพังไม่กูหนึ่งพังสิบห้าพันแม่นพังแม่
เออ
เอาพังเอาพัง แม่พัง เอาพัง จับไม้กูหนึ่ง
เออเอาดงฟุกเนาะ
มาพักผ่อนเนาะทุกคน ไผก็เมื่อยหมดแล้วอยากกินข้าวแหน่
มาคิดว่าไปกินหยังสุดท้ายเมื่อ
ใส่กินข้าวซะนะ กำลังเมื่อทุกคน โอ้ยฮ้อน ไปกินข้าวแน่สิบโมงปลายแล้วสิบโมงยังอ่ะ เมื่อยบ่
เมื่อย
อีหลี ฮ้อนเด้ มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดบอนมีรถแล้วไอ้ คันนี้เฮาขี่เนาะ มาฮอดแล้วเมื่อยฮู้ ฮ้อนเตะเหงื่อเตะซะซะ ได้
ได้เมื่อแล้วทุกคน เฮาเขาเว้าไปกินข้าวอยู่อยู่ร้านไสรู้แหละ แล้วกินข้าวแล้วก็ลิ้นบุญต่อเลย เป็นแนวใดก็ไปรับชมนำกันเด้อทุกคน ยาวๆคลิปนี้นะ
แม่นบ่วะ แม่นแล้วโอ้ย เมื่อย ฮ้อน
ติดตามไปเด้อทุกคน เดี๋ยวไปฮอดบ่อนกินข้าวสิถ่ายให้เบิ่ง